ทริปเขาใหญ่ธรรมชาติสวย อากาศเย็นสบาย อาหารและเครื่องดื่มแสนอร่อย กับที่พักสวยๆ และแหล่งท่องเที่ยวเยอะแยะเลย เหมาะมากค่ะสำหรับจะมาช่วงปลายปีจนถึงต้นปีนะคะ และเหมาะกับการมาพักผ่อนไม่ว่าจะมากับครอบครัว แก๊งเพื่อน หรือคนรักก็ได้เลยค่ะ ที่เที่ยวใกล้กรุงเดินทางสะดวกที่เขาใหญ่ จังหวัดนครราชสีมาค่ะ ก่อนชมคลิปอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งนะคะ คลิปนี้ Play Chill พาไปเที่ยวที่เขาใหญ่ค่ะ อากาศกำลังดี ทุ่งดอกไม้ก็แสนสวย เดินทางมาจากกรุงเทพประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงค่ะ ร้านแรกที่เราจะมาแวะกันชื่อว่าร้านกินลมชมวิว แวะรับประทานอาหารกลางวันกันที่นี่ค่ะ ที่นี่มีทั้งอาหารไทย ส้มตำ ไก่ย่าง สเต็กก็มีนะคะ มีให้เราเลือกกันหลากหลายเลย เราเลือกกันมา สองสาม เมนูค่ะ มีส้มตำค่ะ ต้มแซ่บร้อนๆเลย กินกับส้มตำนี้อร่อยเด็ดมากเลยค่ะ และอีกหนึ่งอย่างที่เราสั่งมาเป็น signature ของทางร้านเลยนะคะ เป็นไก่ทอดค่ะ เครื่องเทศเยอะ กรอบค่ะ และน้ำจิ้มก็เด็ดเลย ที่นี่รสชาติดี ราคาก็ไม่ได้แพงมากนะคะ แนะนำเลยค่ะ สำหรับร้านกินลมชมวิว หลังจากที่เรารับประทานอาหารเสร็จแล้วค่ะ เราก็เตรียมตัวเข้าที่พักกัน วันนี้เรามาพักที่ Onhill Resort ค่ะ การเดินทางสะดวกสบายมากเลยค่ะ ที่จอดรถกว้างขวาง และที่พักสวยงามมากเลย บ้านพักของเราหลังนี้นะคะ มีสองชั้นค่ะ จะพักได้ สี่ถึงหก ท่านเลยนะคะ มากับแก๊งเพื่อนหรือว่าจะมากับครอบครัวก็ดีมากเลยค่ะ มีตู้เย็นให้ด้วย มีชุดแก้วน้ำ อุปกรณ์อาบน้ำมีไดร์เป่าผมด้วยนะคะ มีไมโครเวฟสำหรับทำอาหารด้วยค่ะ นอกจากนี้นะคะ ยังมีเตียงนอนที่ใหญ่ๆอยู่ตรงด้านล่าง มีชุดโซฟารับแขกค่ะ ด้านล่างนี้ก็สามารถนอนได้ สองถึงสาม ท่านเลยค่ะ บรรยากาศดีมากวิวสวยค่ะ เดี๋ยวเราพาไปดูด้านนอกระเบียงกันนะคะ ออกมานอกระเบียงเราก็จะเห็นวิวภูเขาสวยๆเลย นอกจากนี้ก็ยังมีอ่างอาบน้ำให้เราตรงนี้ด้วยจ้า และเดี๋ยวตอนเย็นนะคะ เราจะมานั่งรับประทานหมูกระทะกันตรงนี้เลย พาไปดูที่พักชั้นสองกันบ้างนะคะ ชั้นสองค่ะจะเป็นบันไดขึ้นไปแบบนี้เลยนะคะ ด้านบนค่ะก็จะมีเตียงเดี่ยวอยู่สองเตียงค่ะ มีที่ตากผ้าให้เราอยู่ตรงนี้ด้วย แต่ถ้าหากเป็นน้องๆหนูๆไม่ควรขึ้นมาพักด้านบนนะคะ เพราะว่าบันไดจะเดินยากสักนิดนึงค่ะ ห้องพักของเราจะเป็นแบบนอร์ดิกนะคะ หลังคาสูงโปร่งเลย มองเห็นวิวได้อย่างชัดเจนแล้วก็สวยงามมากเลยค่ะ ตัดภาพมาตอนกลางคืน ที่นี่บรรยากาศดีมากเลยนะคะ พอเริ่มเย็นแล้วอากาศก็เย็นกำลังดีเลยค่ะ ราคาห้องพักที่ตาลพามาในวันนี้นะคะ จะตกอยู่ที่ สามพัน บาท พักได้ ห้าถึงหก คนเลย และคืนนี้ค่ะ เราจะกินหมูกระทะกันที่ระเบียงห้องพักนะคะ วิวสวยๆกับหมูกระทะแสนอร่อยนะคะ ราคาก็ไม่แพงเลยค่ะ อย่างที่ตาเลือกมาจะเป็นเซตกลางนะคะ วิวสวยๆ กินหมูกระทะอร่อยๆ กับบรรยากาศเย็นๆ เข้ากันสุดๆเลยค่ะ ถ้ามากับแก๊งเพื่อน น่าจะสนุกกว่านี้มากๆเลยสำหรับอาหารเช้าของที่นี่จะมีให้เราเลือกเป็นเซตค่ะ มีทั้งเซตเบรคฟาสต์ และก็มีเซตข้าวต้มกุ้ยนะคะ เราสามารถเลือกรับประทานได้เลย จะรับประทานแบบไทยหรือแบบฝรั่งก็ตามที่เราสะดวกเลยค่ะ และในส่วนของเครื่องดื่มก็จะมีกาแฟสด ร้อนๆพร้อมเสิร์ฟเลย และน้ำผลไม้ค่ะ ที่นี่เขาจะคั้นสดๆใหม่ๆ แล้วก็ให้เราได้กินแบบชื่นใจกันเลยค่ะทุกคน ดูน้ำส้มสิคะ สีสวยไม่ผสมน้ำเชื่อมเลย อร่อยมากเลยจ้าและนอกจากนี้ค่ะ ก็ยังมีขนมปังทาเนย แล้วก็ทาแยมให้เราได้เลือกรับประทานด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่ทุ่งดอกไม้ Flora Day นะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในค่ะ มีค่าเข้านะคะ ผู้ใหญ่หนึ่งร้อยบาท แล้วก็เด็กค่ะ ห้าสิบบาท นอกจากนี้ก็ยังมีมินิซูด้วยให้เราสามารถเข้าไปดูสัตว์เล็กๆได้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปซื้อตั๋วกันก่อนค่ะผู้ใหญ่สองจ้าสแกนจ่ายนะด้านหลังนี้ค่ะก็จะเป็นโซนคาเฟ่นะคะ ซึ่งบัตรค่ะที่เราซื้อมาหนึ่งร้อยบาท สามารถเป็นส่วนลดนะคะ เครื่องดื่มได้ใบละสามสิบบาทค่ะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปซื้อเครื่องดื่มกันนะคะ เดี๋ยวตอนนี้เราจะพาชมบรรยากาศโดยรอบก่อนเลยนะคะ เนื่องจากวันนี้เป็นวันหยุดนะคะ เป็นวันอาทิตย์ด้วยค่ะ คนก็จะเยอะนิดนึงนะคะ
ฝั่งนี้ก็เป็นอีกทางเข้าหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราจะไปซื้อเครื่องดื่มกันนะคะ ทุกคนคะ เพราะว่าวันนี้เป็นวันหยุดนะคะ คนก็เลยจะเยอะ ก็ต่อคิวยาวนิดนึงเลย คิวเยอะมากเลยค่ะทุกคน งั้นเดี๋ยวเราไปถ่ายรูปที่สวนดอกไม้กันก่อนดีกว่านะ
สวนดอกไม้เป็นทุ่งกว้างขวางเลยนะคะ มีดอกไม้หลากหลายชนิด ให้เราได้เลือกถ่ายรูปลงโซเชียลกันแบบจุใจเลยค่ะ เดี๋ยวตาลจะพาไปดูทุ่งดอกไม้ให้เห็นกันแบบชัดๆเลยนะคะ ช่วงนี้ค่ะอากาศกำลังร้อนเลย เพราะว่าจะเป็นช่วงเที่ยงช่วงบ่ายพอดีเลย คนก็จะไม่ค่อยเยอะนะคะ เราก็จะมาอยู่ใกล้ๆดอกไม้แบบนี้เลย ถ่ายรูปกันเพียบเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศทุ่งดอกไม้สวยๆรอบๆเลยนะคะ ว่าจะมีมุมถ่ายรูปตรงไหนกันบ้างค่ะ เดี๋ยวเราไปสำรวจกันเลย
จุดนี้ก็จะเป็นบอลลูนนะคะ เป็นมุมถ่ายรูปอีกหนึ่งมุมนะคะ ที่เราสามารถมาถ่ายรูปได้นะคะ บอลลูนลอยไม่ได้นะคะ ทุกคนให้ถ่ายรูปได้อย่างเดียวค่ะ
และนี่ก็เป็นบรรยากาศโดยรวมของสวนดอกไม้แห่งนี้ค่ะ มีดอกไม้นานาพันธุ์ให้เราได้ถ่ายรูปเพียบเลย และช่วงนี้เขาก็มีเทศกาลตกแต่งด้วยบอลลูนสวยๆด้วยนะคะ นอกจากนี้อาหารและเครื่องดื่มก็รสชาติดี ราคาเป็นกันเอง เหมาะมากๆเลยที่จะมาพักผ่อนในช่วงวันหยุดค่ะ หลังจากที่เราชมสวนดอกไม้กันแล้วเราก็มาแวะรับประทานอาหารกลางวันกันที่ฟาร์มตาวีเขาใหญ่ค่ะ สำหรับที่นี่ต้องโทรมาสำรองที่นั่งก่อนนะคะ เพราะในช่วงวันหยุดลูกค้าเยอะมากค่ะ
มาที่นี่เราต้องสำรองที่นั่งก่อนนะคะ ลูกค้าจะเยอะมากเลยนะคะ ยิ่งเป็นช่วงวันหยุดยาวค่ะ พอเราโทรมาจองค่ะ เขาก็จะมีนะคะสำรองที่นั่งแล้วก็เขียนชื่อเราเอาไว้แบบนี้เลยดีมากเลยอ่ะเนี่ยมากินข้าวที่บ้านเรานะแล้วก็มีชื่อที่เราจองแล้วก็เวลาแล้วเราก็มาจากคนเขาก็จ่ายให้
และเมนูที่เราสั่งมาค่ะ ไส้กรอกลมควัน เส้นหมี่ผัดชะอมกุ้ง สปาเกตตี้เส้นดำ และซีซ่าสลัดผักสดๆจากสวนเลย เดินมาอีกนิดนึงก็จะเป็นโซนคาเฟ่ค่ะ ที่นี่มีเมล็ดกาแฟหลากหลายให้เราได้เลือกเลยนะคะ จะมีทั้งคั่วกลางคั่วเข้ม ให้เราได้เลือกรับประทานค่ะ ใครชอบเข้มมากก็เลือกคั่วเข้มได้เลย นอกจากนี้นะคะที่นี่ก็ยังมีบรรยากาศดีและวัตถุดิบนะคะอย่างเช่นผักต่างๆที่นี่ก็ปลูกเองด้วยค่ะทำให้เราได้รับประทานอาหารที่มีวัตถุดิบที่สดแล้วก็ใหม่ด้วยนะคะ และบรรยากาศร้านที่นี่นะคะก็เป็นแบบนั่งชิลๆสบายๆเลยค่ะทุกคนเราสามารถที่จะมาแวะพักจิบกาแฟแล้วก็ดูบรรยากาศที่นี่ได้เลยนะคะ เหมือนกับเวลาที่เรามาแวะรับประทานอาหารที่บ้านค่ะและบรรยากาศของร้านอาหารเองค่ะก็เหมือนเวลาที่เรากลับบ้านแล้วก็มากินข้าวที่บ้านให้ความรู้สึกอบอุ่นชิลๆค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูบรรยากาศรอบๆฟาร์มตาวีกันนะคะ ที่นี่นะคะเขาปลูกผักนะคะแล้วก็วัตถุดิบต่างๆค่ะที่เป็นพืชผักเขาก็จะปลูกเองเลยและนอกจากที่เขาจะนำวัตถุดิบมาทำอาหารให้เรารับประทานนะคะเขายังมีในโซนของร้านค้าที่เราสามารถซื้อกลับไปทำอาหารที่บ้านได้ด้วยล่ะค่ะทุกคน ก่อนกลับบ้านค่ะแวะเข้ามาในตัวเมืองกันสักนิดนึงมาที่ร้านขนมจีนครูยอดค่ะ ถ้ามาโคราชแล้วเราไม่ได้แวะกินขนมจีนนะคะก็เหมือนกับเรามาไม่ถึงที่โคราชนั่นเองวันนี้เรามากินขนมจีนประโดกครูยอดที่จังหวัดโคราชกันนะคะ เข้ามาที่ร้านนะคะมีของฝากขายด้วยค่ะ ราคาเป็นกันเองสามารถเดินมาดูได้เลยนะคะมีหลากหลายเลย และถัดมาก็จะเป็นโซนที่เขาจะขายขนมจีนนอกจากขนมจีนแล้วนะคะก็ยังมีส้มตำด้วยมีไก่ทอดและมีอีกหลายเมนูให้เราได้เลือกเลยแต่ก่อนกลับค่ะตาลต้องมากินขนมจีนก่อนค่ะเพราะว่าเป็นของขึ้นชื่อของที่นี่เลยให้ผักมาเยอะเลยนะคะ นอกจากนี้นะคะรสชาติก็อร่อยค่ะเข้มข้นมากๆเลยมีน้ำยาให้เราเลือกหลายชนิดค่ะไม่ว่าจะเป็นแกงเขียวหวาน เป็นน้ำยาขนมจีนกะทินะคะหรือว่าถ้าหากว่าเพื่อนๆไม่ชอบทานเผ็ดค่ะก็เป็นขนมจีนที่เป็นน้ำพริกก็ได้เลยค่ะ ทุกคนคะและที่นี่นะคะเขาช่วยเหลือชุมชนโดยการที่จ้างผู้สูงอายุนะคะเข้ามาเป็นพนักงานเสิร์ฟนะคะแล้วก็เป็นแม่ครัวที่นี่ด้วยประทับใจมากๆเลยค่ะสร้างงานสร้างอาชีพให้กับชุมชนด้วยล่ะค่ะ ทุกคนคะดูเส้นขนมจีนสิคะ เส้นมีความหนึบนุ่มนะคะ พอกัดเข้าไปแล้วนะคะ เต็มปากเต็มคำมากๆเลยล่ะค่ะ และน้ำยาก็รสชาติกลมกล่อม กินเข้ากับขนมจีนกำลังดีมากเลยค่ะ มีความหอมน้ำยานะคะ แล้วก็กินคู่กันกับผักเยี่ยมเลย และนี่ก็เป็นเมนูต่างๆนะคะ ที่ตาลได้สั่งก่อนกลับบ้านค่ะ มีเซตขนมจีนน้ำยา มีส้มตำนะคะ และนอกจากนี้ค่ะ เราก็ยังสั่งไก่ทอดมาด้วยนะคะ ไก่ของเขาทอดได้แห้งนะคะ ไม่ต้องจิ้มน้ำจิ้มเลย อร่อยแล้วค่ะ ท้ายคลิปนี้นะคะ มีภาพแม่ครัวนะคะ กำลังตำส้มตำแบบแซ่บๆมาฝากกันเลยค่ะ สำหรับความประทับใจที่ทริปเขาใหญ่ครั้งนี้ค่ะ ตาลประทับใจทั้งอาหารการกิน ที่พักที่สะอาดแล้วก็สวยงามนอนหลับสบายด้วยนะคะ นอกจากนี้ยังมีทุ่งดอกไม้ มีคาเฟ่แล้วก็มีร้านอาหารครบเลยค่ะ เหมาะสำหรับการมาเที่ยวพักผ่อนค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ
อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดเรื่องราวความอร่อยนะคะ